เหตุการณ์ที่แรกอ่ะมันจะวิ่งมาหาป้าแหละป้าก็เลยวิ่งเข้าไปห้าง
อ่า อ่า
พอวิ่งไปห้างแล้วเขาก็วิ่งไปใส่ใส่รถรถรถแท็กกลุ่มรถแท็กซี่เราอ่ะ
ครับผม
เขาก็ฟันไม่ยั้งเลยฟันประตูรถลุงอ่ะลุงก็ประตูรถดันออก
อ่า
ฟันความแรงประตูไม่ดันเข้าลุงก็เลยถอยไปมันก็ตามไปฟันอีก
อ่า
แล้วก็มีกลุ่มแท็กซี่อะไรช่วยกันจับจับแล้วไปลงตรงหัวมุมแท็กซี่อ่ะ
ครับ
บาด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 เสียวน่ากลัวมาก
แล้วเขามีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ไม่รู้แต่รู้ว่าพอจับตัวได้ ในบัตรประชาชนเขาเป็นคนจังหวัดพิจิตร
อ่า
พอพอดีตำรวจก็เลยเอาไป
อืม
กลุ่มแท็กซี่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
คนเจ็บกี่คนนะครับ
คนเจ็บสามคนแท็กซี่เราสามคนอาการสาหัสหมดทั้งสองคนเลย
เออคนแรกเนี่ยน่ากลัวเลือดไหล
คนที่ชื่อหำเนี่ยอาการสาหัสมากพอโดนฟันฟันลงหัว
โดนฟันที่ไหร่
นี่ไม่เห็นเหตุการณ์แต่ว่าเห็นเขาฟันกันแล้วก็วิ่ง
มาถึงก็ควันควันแล้วเขาก็ไปเลยไง
เขาฟัน
โดนจับ
อ๋อ ก็คือมาถึง
ควันอย่างเดียวเลย
คือแท็กซี่เขาก็นั่งปกติอยู่
ใช่นั่งคุยกันปกติสามคน
สามคน
ครับ
แล้วไอ้คนฟันมาจากไหนอะครับ
ก็เดินมาจากไหนก็ไม่รู้มาถึงก็ควันเลยเพราะทางนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรคุยกัน
มาถึงก็มาฟันเลย
ใช่ถือมีดยาวมาเลยควันสามคนเลย